สีหราชเดโชไชย จัดพิธีรับมอบพันธุ์สัตว์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อนำไปเพาะพันธุ์และแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในโอกาสต่อไปค่ะ กองทัพบกได้ดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีอย่างต่อเนื่อง ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศ โดยเป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์และเพาะพันธุ์สัตว์ เพื่อการบริโภคให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนรอบค่าย โดยพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นประธานพิธีรับมอบไก่พันธุ์ประดู่หางดำ และกบพันธุ์ทุ่งกุลาพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งประกอบด้วยไก่พันธุ์ประดู่หางดำจำนวน 50 ตัว และกบพันธุ์ทุ่งกุลาจำนวน 2,020 ตัว โดยมอบให้กับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการทหารพันธุ์ดี กรมทหารราบที่ 8 รวมถึงให้นำไปขยายพันธุ์ เพื่อเป็นอาหารและจำหน่ายได้ ตามแนวทางเกษตรพอเพียง พอมีพอกิน ขยายผลสู่ประชาชนรอบค่าย ในโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกร และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนชุมชนรอบค่าย ได้นำมาศึกษาไปปฏิบัติใช้ในชุมชนต่อไป